และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงบัญชาลูกหลานของอิสราเอลให้ส่งออกจากค่ายทุกคนที่เป็นโรคเรื้อนและทุกคนที่มีสิ่งไหลออกและใครก็ตามที่กลายเป็นมลทินเพราะสิ่งมีชีวิต จงส่งออกทั้งชายและหญิงส่งพวกเขาออกไปนอกค่ายเพื่อว่าพวกเขาจะไม่ทำให้ค่ายของพวกเขาเป็นมลทินซึ่งเราสถิตอยู่ท่ามกลางนั้น และลูกหลานของอิสราเอลได้กระทำเช่นนั้นเพื่อส่งพวกเขาออกไปนอกค่ายดังที่ยาฮูอาได้ตรัสกับโมเชลูกหลานของอิสราเอล ก็ได้กระทำเช่นนั้น และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงพูดกับลูกหลานของอิสราเอลว่าเมื่อชายหรือหญิงกระทำบาปใดๆที่มนุษย์กระทำในการล่วงละเมิดต่อยาฮูอาและสิ่งมีชีวิตนั้นมีความผิด แล้วพวกเขาจะสารภาพบาปของพวกเขาที่ได้กระทำและเขาจะคืนความผิดของเขาในต้นทุนของมันบวก1 ใน 5ของมันและมอบให้แก่ผู้ที่เขาได้กระทำผิดต่อ แต่ถ้าชายคนนั้นไม่มีญาติที่จะคืนความผิดให้ความผิดที่ถูกคืนนั้นจะตกเป็นของยาฮูอาสำหรับปุโรหิตนอกเหนือจากแก่ผู้แห่งการลบมลทินที่ใช้ลบมลทินให้เขา และเครื่องบูชาทุกอย่างจากของบริสุทธิ์ทั้งหมดของบุตรแห่งอิสราเอลที่เขานำมาให้ปุโรหิตจะเป็นของปุโรหิต และของบริสุทธิ์ของแต่ละคนจะเป็นของปุโรหิตสิ่งใดก็ตามที่ชายคนใด ให้แก่ปุโรหิตจะเป็นของปุโรหิต และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงกล่าวแก่บุตรแห่งอิสราเอลและพูดกับเขาว่าเมื่อภรรยาของชายคนใดหันไปและได้กระทำการละเมิดต่อเขา และชายคนหนึ่งได้รวมกับนางและเรื่องนี้ซ่อนจากสายตาของสามีและปกปิดไว้ว่า นางได้เป็นมลทินและไม่มีพยานต่อสู้นางและนางก็ไม่ถูกจับได้ และจิตวิญญาณแห่งความหึงหวงมาเหนือเขาและเขาหึงหวงภรรยาของเขาที่ได้เป็นมลทินหรือจิตวิญญาณแห่งความหึงหวงมาเหนือเขาและเขาหึงหวงภรรยาของเขาแม้ว่านางจะไม่ได้เป็นมลทิน แล้วชายคนนั้นจะนำภรรยาของเขามาหาปุโรหิต และเขาจะนำเครื่องบูชาสำหรับนาง1 ใน 10ของเอฟาแป้งข้าวบาเลเขาจะไม่เทน้ำมันลงไปหรือใส่เครื่องหอมลงไปเพราะเป็นเครื่องบูชาธัญพืชแห่งความหึงหวงเครื่องบูชาเพื่อระลึก เพื่อนำความชั่วร้ายมาสู่ความทรงจำ และปุโรหิตจะนำนางเข้ามาใกล้และให้นางยืนต่อหน้ายาฮูอา และปุโรหิตจะเอาน้ำบริสุทธิ์ใส่ ในภาชนะดินเผาและเอาฝุ่นที่อยู่บนพื้นของสถานประทับใส่ลงในน้ำ และปุโรหิตจะให้หญิงคนนั้นยืนต่อหน้ายาฮูอาและเปิดศีรษะของหญิงคนนั้นและวางเครื่องบูชาเพื่อระลึกไว้ในมือของนางซึ่งเป็นเครื่องบูชาธัญพืชแห่งความหึงหวงขณะที่ปุโรหิตถือน้ำขมที่นำคำสาปแช่งไว้ในมือของเขา และปุโรหิตจะให้นางปฏิญาณและพูดกับหญิงคนนั้นว่า ถ้าไม่มีชายคนใดนอนกับเจ้าและถ้าเจ้าไม่ได้หันไปสู่ความไม่สะอาดภายใต้อำนาจของสามีของเจ้าจงเป็นอิสระจากน้ำขมที่นำคำสาปแช่งนี้ แต่ถ้าหากเจ้าได้ละทิ้งความประพฤติของตนภายใต้อำนาจของสามีและถ้าหากเจ้าได้ทำให้ตนเองแปดเปื้อนและมีชายอื่น ที่ไม่ใช่สามีร่วมหลับนอนกับเจ้า แล้วปุโรหิตจะให้หญิงนั้นปฏิญาณด้วยคำสาบานแห่งคำสาปและเขาจะพูดกับหญิงนั้นว่า ขอให้ยาฮูอาทำให้เจ้าเป็นคำสาป และคำปฏิญาณท่ามกลางประชาชนของเจ้าเมื่อยาฮูอาทำให้ต้นขาของเจ้าเหี่ยวแห้งและท้องของเจ้าบวม และน้ำนี้ที่ก่อให้เกิดคำสาปจะเข้าไปในส่วนภายในของเจ้าและทำให้ท้องของเจ้าบวม และต้นขาของเจ้าเหี่ยวแห้ง และหญิงนั้นจะกล่าวว่า อาเมนอาเมน และปุโรหิตจะเขียนคำสาปเหล่านี้ในหนังสือ และจะลบมันออกลงในน้ำขม และจะให้หญิงนั้นดื่มน้ำขมที่นำคำสาปมาและน้ำที่นำคำสาปมาจะเข้าไปในตัวเธอเพื่อกลายเป็นความขม และปุโรหิตจะรับเครื่องบูชาธัญพืชแห่งความหึงหวงจากมือของหญิงนั้นและจะโบกเครื่องบูชานั้นต่อหน้ายาฮูอาและนำมันไปยังแท่นบูชา และปุโรหิตจะหยิบเครื่องบูชาเต็มกำมือหนึ่งเป็นเครื่องบูชาระลึก และเผามันบนแท่นบูชาและหลังจากนั้นให้หญิงนั้นดื่มน้ำ และเมื่อเขาได้ให้เธอดื่มน้ำแล้วจะเป็นดังนี้หากเธอได้ทำตัวเป็นมลทินและได้กระทำการละเมิดต่อสามีของเธอน้ำที่นำคำสาปมาจะเข้าไปในตัวเธอและกลายเป็นความขมและท้องของเธอจะบวม และต้นขาของเธอจะเหี่ยวแห้ง และหญิงนั้นจะกลายเป็นคำสาปท่ามกลางประชาชนของเธอ แต่หากหญิงนั้นไม่ได้ทำตัวเป็นมลทินและสะอาดแล้วเธอจะปลอดภัยและจะตั้งครรภ์มีบุตร นี่คือโตราแห่งความหึงหวงเมื่อภรรยาหันเหไปภายใต้อำนาจของสามีและทำตัวเป็นมลทิน หรือเมื่อจิตวิญญาณแห่งความหึงหวงมาเหนือชายคนหนึ่งและเขากลายเป็นคนหึงหวงภรรยาของเขาแล้ว เขาจะให้หญิงนั้นยืนต่อหน้ายาฮูอาและปุโรหิต จะกระทำโตราทั้งหมดนี้แก่เธอ และชายนั้นจะปลอดจากความคดโกงแต่หญิงนั้นจะแบกรับความคดโกงของเธอ